กลางคืนหนึ่งณเรือเบรฟอาซากิ ได้พบการแลกเปลี่ยนของชายปริศนาสองคนนั่นคือฟลีตแล้วก็มอร์ดอกกำลังพยายามทำอาหารอยู่ นั่นคืออาหารของหวานนั่นเอง แล้วก็ลอยเข้ามาเห็นแล้วก็ไล่ลอยไปซะ เอาละถึงเวลาที่มาแดกของหวานกันแล้ว ผมก็เคย ถ้าเรานอนดึกเนี่ยมันมักจะหิวครับผม อยากจะกินอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ถ้าทำแบบนั้นน่ะมันจะอ้วนไง ช่วงเช้าวันสดใสของเรือเบฟอาซากิ รอยแล้วก็ลิโกะแล้วก็เหล่าลูกเรือก็ได้นั่งกินข้าวกัน และพูดถึงดอทว่าทำไมดอทเนี่ยไม่เข้ามากินด้วย เจ๊ก็บอกว่าเธอไม่มาหรอกนะ ส่วนใหญ่เขาก็จะกินพวก gummy หรือว่าพวกอาหารหวานแทน แต่ลุงก็บอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ฉันทำอาหารได้อร่อยกว่านี้ เธอคงยอมออกมาสินะรอยก็คิดนะครับว่าเฮ้ยจะมีอร่อยกว่านี้อีกเหรอเนี่ย พูดไปแล้วน้ำลายก็ไหลพราก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งแป้งนมน้ำตาลผลไม้อบแห้งเนี่ย ไม่รู้ว่ามันหายไปไหน เมอร์ดอกกับฟลีตก็ทำหน้า อย่าใส่ร้ายคนอื่นเลยนะ หลังจากนั้นลิโกะลอยก็ไปเรียนออนไลน์ สำหรับลอยเรียนที่ดาดฟ้าเพื่อเจอเรโคซ่าบ้างที่หายไปนะฮะ เสร็จแล้วทุกคนก็จอดเพื่อจะไปซื้อวัตถุดิบที่หายไป แล้วก็ตัดสินด้วยการเป่ายิงฉุบว่าใครจะได้ออกไป แล้วลอยก็แพ้ แต่ว่าลอยบอกว่าลิโกะขอหน่อยนะ จะออกไปตามหาเรโคซ่าไง สุดท้ายลิโกะก็ยอมแพ้นะครับ เป่ายิงฉุบแพ้แต่ก็ไม่ยอมแพ้เหมือนลุงแถวบ้านเลย หลังจากนั้นลิโกะก็รับหน้าที่เฝ้าเรือโดยการเอาน้ำรดลิซาดอนนะฮะ เอาข้าวให้กับเหล่าโปเกมอนซักผ้า ถูพื้นนะฮะแกล้งโบเมเตอร์นะฮะ แกล้งเนลฮะ หลังจากนั้นก็ไปที่ครัว ซึ่งครัวนั้นเนี่ยมีขนมหวานที่รอยบอกลิโกะเอาไว้ เปิดออกมาปุ๊บ เจอครีมนะฮะเต็มหน้าเลย มันคือกับดักที่เมอร์ดอกวางเอาไว้ หลังจากนั้นเมอร์ดอกก็โทรมาพอดี ลิโกะก็รีบขอโทษ แล้วเมอร์ดอกก็งงขอโทษอะไรอ่ะ เมอร์ดอกบอกว่าอาหารเที่ยงเนี่ยเตรียมไว้ให้แล้วนะ แล้วก็มารับพร้อมกับคุณปู่ แล้วก็อีกอันหนึ่งเอาไปให้ดอทด้วยนะ แล้วคุณปู่ก็เล่นสมบัติสำนวน แต่ว่าลิโกะหายไปไหนก็ไม่รู้แล้ว กลายเป็นว่านั่งพูดกับตัวเอง แล้วคราวนี้ลิโกะก็มาถึงห้องของดอท แล้วก็เอาข้าวเที่ยงมาให้ ลิโกะก็ได้ยินเสียงของกูรูมินอีกแล้ว ลิโกะว่าเธอเป็นแฟนคลับของกูรูมินเหมือนกันเหรอ ฉันก็เป็นแฟนคลับเหมือนกันนะ เธอน่ารักชอบสดใสมากเลย วันนี้กูรูมินกำลังจะ live stream ด้วยนะ แต่ว่าวันนี้ดูเหมือนจะช้าไป ดอทก็คิดในใจก็ช้าไปก็เพราะเธอนี่แหละ หลังจากนั้นดอทก็เตรียมตัวเปิด live stream ลอยกับฟีดโดนหลอกขายผ้า ไม่ว่าจะเช็ดอะไรก็ใส่วิ้งวับ ไม่เป็นไรวันก่อนแม่ผมก็โดนหลอกซื้อคลอโรฟิลเหมือนกัน แล้วก็ลิโกะก็มาดู live stream ของกูรูมิน แต่คราวนี้กูรูมินได้เอาคอมเมนต์ของเธอมาอ่านเฉยเลย ลิโกะก็เลยตกใจเขินอาย ดังไปทั่วเรือทำให้อากุรุมินหงายตกเก้าอี้ไปเลยข้อความประมาณว่าจากคนที่ชื่อว่ารักเนียวฮะที่สุดเลย มีคนนึงอยากเป็นเพื่อนด้วย ฉันควรจะทำยังไงดี แล้วก็แจงรายละเอียดมาเยอะแยะมากเลยทำให้กุรุมินรู้แน่นอนว่าคนเนี้ยที่เขากำลังถามอยู่เนี่ยต้องเป็นตัวเองแน่เลย ก็เลยแถๆไปให้มันจบๆไปนะฮะว่าต้องใช้บรรยากาศเนี่ยถ้าบรรยากาศดีทุกอย่างก็เป็นเพื่อนกันได้แหละ ว้าวกุรุมินเนี่ยรู้ไปหมดทุกเรื่องเลยนะสุดยอดเลย หลังจากนั้นรอยกับฟีดก็ได้ battle กับเจ้าตัวโอนิซึซึเมะแล้วก็ชนะมาได้ และเดินทางกลับไปยังเรือ พอกลับมาที่เรือรอยก็มาขอบคุณสำหรับดอทที่ให้ข้อมูลกับเรโคซ่า เสร็จแล้วก็ท้าดวลกับลิโกะเลยนะครับผมลิโกะก็บอกว่าที่นี่แหละตามบรรยากาศที่กุรุมินสอนมา ดอทบอกว่าไปไกลๆเลย แล้วเธอชอบคนแบบไหนล่ะถึงจะออกมา ดอทก็บอกว่าอยากจะได้มีคนที่มีสมบัติโบราณที่มีโปเกมอนตำนานอยู่ข้างในหรือไม่ก็ ของโบราณที่มีความลึกลับอะไรประมาณนั้น แต่มันคงเป็นไปไม่ได้หรอกที่มาอยู่หน้าห้องฉัน ก็ของทั้งสองสิ่งก็อยู่หน้าห้องเธอนี่แล้วไงอ่ะไม่ออกมาเอง ตกมากลางดึก ดอทแอบไปกินขนมที่เมอร์ดอกทำเอาไว้ คราวนี้เมอร์ดอกมาดูว่าเฮ้ยขนมหายไปแล้ว เมอร์ดอกก็เลยดีใจในที่สุดนะเขาก็ออกมากินแล้วสักที และแล้วก็มาถึงช่วงเช้า ฟรีตื่นขึ้นมาส่องกล้องดูตอนนี้ถึงภูมิภาคคาวเดียแล้ว แล้วเจอกันตอนหน้าครับ